นี่ครับปืนใหญ่ วันนี้ เอาชนะน็อกมาได้นะนี่ฮะ นี่ฮะ ปืนใหญ่โอ้โห แจ้งเกิดด้วย ปืนใหญ่เป็นไงบ้างหนู
นะครับ
แจ้งเกิดเหรอ
ครับ
หมัดแจ้งเกิดเหรอมันยังไงมัน
ฟัน ศอกครับ
ฮะศอกหรือหมัด
ฟันศอกครับ
อ๋อศอกเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ไอจังหวะที่มันจังหวะศอกมัน เราได้จังหวะยังไงอ่ะ
ไล่วงในเนี่ยจังหวะแขนเขาตกพอดีครับ
มือเขาตก
ใช่ครับ
เราเห็นหน้าเขาเลยเห็นคางเขาเลย โอ
ลืม้ตาขึ้นมาเห็นผมก็ใส่เลยครับ
ใส่เลย โอ้โอ้หมัดไอ้ศอกนี้ศอกนี้เคยน็อกใครมาบ้างไหมเนี่ย มีไหม
ก็มีบ่อยนะ
ที่ว่ามีบ่อยไหนชูหน่อยโชว์หน่อยศอกไหนศอกซ้ายเหรอ ไม่โดนสนับข้างไหนเนี่ย
ถนัดซ้ายครับ
โอ้ศอกซ้ายพอดีเข้าร่องศอกพอดีแจ้งเกิด
ใช่ครับ แจ้ง
แพ้ใครมาเนี่ย
ล่าสุดต่อย แพ้ฝรั่งครับ RWS
อ๋ ออาริเวสแพ้ฝรั่งอีกแพ้หนึ่งล่ะ
ก่อนหน้านั้นแพ้เพชรสีทองครับ
ฮะ
แพ้เพชรสีทองใช่ครับ
แพ้สีทอง คาใจใครไหมเอาคาใจใครไหมเอา
ไม่ได้คาใจครับ
ฝรั่งหรือใครฮะ
ยังครับ
เหรอ
ขอไปเรื่อยๆก่อนครับ
พิกัดเท่าไหร่ถ้าคิดว่าดีที่สุดของเราอ่ะ
120ครับ ใช่ครับ
120ประมาณนี้นะ
ครับ
ไม่มีคาใจใครเลย
ไม่มีครับ
การชกไฟนี้เนี่ยคิดว่ามันเกินคาดไหม ที่น็อกคู่ชกได้เนี่ย
ก็เกินคาดครับเพราะ
เกินคาด
เขาฟอร์มสดด้วยนะครับความมั่นใจเขาเยอะกว่าเราอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ ตามคาดยังไงอ่ะตามคาดยังไง
ไม่ได้ตามคาดนะครับ
ไม่ตามคาดจะคิดว่าน่าจะคะแนนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับก็น่าจะเบียดเบียดไปเรื่อยๆครับ
เบียดไปเรื่อยใช่ไหมมีไหมมีโดนอะไรคู่ต่อสู้ไหมที่
มีครับ
มีโดนอะไรบ้าง
โดนแข้งครับ
อ๋อ มีเข่าด้วยนี่เขามีเข่าด้วย โอ้ ก่อนน็อกดีราคาเท่าไหร่ก่อนน็อกราคาเท่าไหร่ ใครต่อ <laughs>
ครับ
พลิก
นี่ครับ
เล็กๆนะ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะ
ครับ
เบียดกันไปเบียดกันมานี่แหละเพราะคู่ต่อสู้เขาสดเลย
ใช่ครับ
โอ้โหเราไปสกัด สดเขาเลยนะ
ครับ
ต้องเหนือพยัคฆ์เหนือพยัคฆ์เหนือพยัคฆ์
ฮะ เอ้าเหนือพยัคฆ์อ่ะ
120 ปอนด์
โอเคไหม
โอเคครับ
ฮะ
ได้ครับ
ได้เคยเจอไหม
ได้ครับ ไม่เคยครับ
อ้าวเมื่อกี้เหนือพยัคฆ์เท่าไหร่
120 ปอนด์
เหรออ้าวก็มีโอกาสนะ
รุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกันเลยก็มีโอกาสนะมีโอกาสนะเอาล่ะครับผมอายุเท่าไหร่หนู
ปีนี้24ครับ
24 ปีจังหวัดไหนครับ
หนองบัวลำพูครับ
อ้าวบอกพี่น้องนะเอาบอกแล้ว
ขอขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับวันนี้ผมเห็นสำเร็จแล้วขอมอบชัยชนะให้ทุกคนครับ
เป็นรองเขา231เนี่ยมีอาชีพไหมเนี่ย
ไม่รู้เลยครับ
เหรอเอาละครับผมโอ้วันนี้น้องแจ้งเกิดสำเร็จแล้ววันนี้นะครับ